สวัสดีค่ะ วันนี้สวนบอนสีลูกอีสานมา ปล่อยเซตสามต้นนะคะ ของดีของเด็ดนะคะ จะบอกว่า ต้นนี้รัศมีจันทร์ป้ายสวยมากนะคะ ดูไซส์ นี่ สวยนะคะ อันนี้ดาราประกายแสงนะคะ จะบอกว่า ต้นแม่นี่คือแบบขอบสีชมพูสวยมากนะคะ นี่คือเขาก็เริ่มเริ่มที่จะเข้าเห็นไหมป้ายทุกใบนะคะ ใบนี้เขาจะ กัดสีชมพูเข้มเข้าแล้วนะคะ ก็เลยดูกลมกลืนไปนิดนึงนะคะ นี่ป้ายทุกใบ ส่วนอันนี้ ทองสยามนะคะโห ด่างกระจายด้วยนะคะ แล้วก็มี ด่างเหลืองแบบว่าป้ายๆให้ด้วยนะคะสามต้นนี้นะคะ แบ่งในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งให้ฟรีด้วยนะคะ นี่ไซส์ไม่เล็กเลย ไซส์ใหญ่คุ้มเอาไปเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วได้เลยนะคะ ดูเอาไปฟอร์มได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ เอฟมาได้เลย นี่ สวยมากนะคะ อันนี้คือกว่าจะเลี้ยงโตเท่านี้นะ สมัยก่อนคิดถึงตอนสมัยต้นละ สามหมื่นห้าพัน เนาะ ไซส์นี้ก็น่าจะ สามหมื่นห้าพัน แล้วเนาะ ถ้าสมัยก่อน สามต้นนี้ใครชอบก็ เอฟ ได้เลยค่ะ